หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเค
ไม่รอเลย
ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดแถวตรง
เออไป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 
แถวตรง
ไป
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้
ทำระเบียบครับ
สกอตจัมเป็นไอ้
เออคนนี้ก็ทำได้ไป
ทั้งหมดแถวตรง วิดพื้นสิบครั้งปฏิบัติ
อะไรนะ
วิดพื้น
ฮะ
วิดพื้น สิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหสุดยอด
ไอ
โอ้โห สุดยอด เก่งมาก